สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม War Thunder วันนี้จะมาเล่นรถถังเยอรมันเรท สิบจุดศูนย์ กันนะครับ เราตัดเข้าสู่ gameplay เลย
เกือบร้อยห้าสิบหรอสองห้าก็สรุปแม่งก็ top rate อะ
อ้าว ใครเอาสองที่ห้ามาวะ
กูเนี่ยแหละกูไม่สนราคาซ่อมหมดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้สน
ราคาซ่อมไม่
คนอื่นเขาไม่ได้เอามา
ราคาซ่อม <laughs> คนอื่นไม่ได้เอามา
ไอ้ชิบหาย
ยังไงก็เจอ
ไม่ได้เกี่ยวกับราคาเขาเป็นคนอื่นเขาไม่ได้เอามาไอ้เหี้ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไอ้ชิบหายโดน raid อีกแล้วดีนะสองไอห้าเป็น
เฮ้ย
top rate ไอ้เหี้ยเป็นไม่ใช่ top มาชิบหายอีกแล้วนะมึง
เออสองหกก็ rate นี้
ก็นั่นแหละ
ทำไมไม่เห็นศัตรูเลยเจอแล้วตรงนู้นอ่ะยิงไม่โดนด้วยนะติดหญ้าอ๋อไม่ใช่หญ้าไอ้เหี้ยมันเป็นตึกมันเป็นตึกอ่ะ
ไม่มีใครไม่ตาย นั่นไงสองสี่สามนี่เป็นล่างไม่ได้นะ
เรียบร้อย
ที่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยหญ้าเยอะชิบหาย
อย่าเปิดทมอเลยนะ
เจอแล้วเจอแล้วเอาอย่าเบรกสิเขายิงไม่โดน
อืม
โอ้โหเอ็มมายิงไม่เข้า
อืม
ซี ที ซี
ลูกฮีทด้วย
ชอบหน้ารถซิลเลน
เป็นอะไรกับรถกูมากไหมเห็นลายเยอรมีไม่ได้หรือไงพวกมึงเนี่ย
เขาเห็นที่ไหน
ไม่เห็นที่ไหน
เออว่ะอาจจะเซิร์ฟญี่ปุ่นก็ได้ไอ้เหี้ยโดนยิงจนได้ไหมล่ะยาอือหือฟอลคอน
ฟอคอนเอาฟอคอน
ไอ้ควยเอ้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยมันยิงมันยิงจนกูเป็นประกายแล้วมันก็วิ่งหนีไปอ่ะ
เอาฟอง เอาฟอง เอาฟองมึงรู้ป่ะไอ้ฟอคอนตัวนั้นแม่งทำบั๊กกันอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันมัน double fire rate อ่ะ
ยังไงวะ
คือมันยิงปืนสี่กระบอกพร้อมกันอ่ะแต่มันมีสองกระบอกอ่ะ
อ๋อทำงานได้ด้วยเหรอ
ทำได้ทำได้เพราะว่า
เอายี่สิบมิลศาสตร์ดิ แย่จังออโตเมติก ดูฟอลคอนฆ่าตาย
เหี้ยฟอลคอนเดี๋ยวนะมึงคิดว่ากระสุนมันจอดเท่าไหร่วะ
มึงอยากรู้วิธีป่ะไอ้ทำบั๊กกันนั่นแหละมึงแค่ไปรถเอไปแล้วมึงกดตัววายกดไฟเดมันจะคูณสอง
ว่ายทำอะไรได้วะ
ฮะเอาไปยิงรถถังให้มันเร็วขึ้นเฉยให้มันตายเร็วขึ้นแบบฟอร์คอนเด็กตัวเมื่อกี้นะเดี๋ยวจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้มัน
เอาตายแล้วเหรอ
ไม่ได้สนเลยแล้ว
เอ้าเฮ้ยอเลเต้
เต้เต้
อเลเต้แม่งเด้งกระสุนเข้าหากูโอ้โหอืม
กระสุนฉลับลิกเช่
แล้วมันวิ่งไม่
โรเตอร์แทน
หัน
วิ่งไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
หันหันหันหน้ามาหาโอฟัง เปิดชาม
เฮ้ยเฟิร์สมึงจะมาที่ตาเอาเอ็กซ์ไปได้ป่ะก็คือโดนท่านบนประตูเต้นตาย
ไอ้ชิบหายแตกหมดแตกฟรีด้วย
ว่าเดี๋ยวตอนนี้ห้าออกให้ต่ออีกทีออกเรื่อยๆ
ว้าว
เพราะเห็นไหมซ้ายเต็มเลยนะ มันดี
เดี๋ยวดิไม่มีมุม มันยังไม่โผล่มาจากเขาไม่ได้
อะไรมันยิงข้ามมึงวะพอเข้ามันตายยังวะ
ตายหาไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ซีอะทำไมซีมันโดนยึดอะซีอยู่หลังมึงนะเว้ย ทำไมหมุนมากูต้องตายตรงนี้อะไรที่ไหน
แต่เมื่อคอมบอกไม่มีอยู่
ไอ้แง่นะเห็นป่ะน่ะหลังบ้านอะ ยิงมัน
ไม่ทันได้ commander โอ้โห
รถจี้แค่กว่ารถกูโดนเนี่ย
ไอ้คันไหนเห็นยัง สองคันเลยน่ะใกล้ๆก่อน
เอ้ยอะไรวะติด composite
บอกทีมันตายอ่ะ
ติด composite ได้ไงอ่ะติด
บอกทีมันตายอ่ะ
composite ได้ไงอ่ะ
ต้องยิงข้ามตีคอมโพสิตเนี่ยนะ
เออ
โอ้ย
คุณจะย่อไป
โอเครอบนี้แหละตาย
ตายไหม ไปมันโดนอาร์ตี้ลงอ่ะเดี๋ยวก็แตกแตกเอาหนีก่อน
ทีเอ็ม ยี่สิบสามเลยนะเว้ย
เดี๋ยวแท็กแตกหนีก่อน
ไม่ต้องหนีอ่ะ
ไม่มี artillery
อะไรมันลงหัวมึงอ่ะ
ไม่รู้
อาจจะเป็น
ปิดก่อน
เอ ที ที เอ็ม อะไรก็ได้นะเว้ยซ้ายซ้ายล้อถอยถอย
อือหือ
เรียบร้อย
ไม่ล็อก
ไม่เหลือ
อือหือ
ไอ้มีเลเซอร์เล่นไฟเดอร์มั้ง
เขาเขาเปรี้ยวอ่ะเขาเปรี้ยวอ่ะ
หนึ่งเอห้าอยู่เลยนะ
เลทเก้ามั้ง
เก้าคนจอดสี่ร้อยใช่ไหม
สุนสุดท้ายสี่ร้อยจะสิบเมตรเลยนะเว้ยสี่ร้อยมันอะ
เอบาม ร้อยห้าเลทสิบศูนย์ กระสุนเจาะแรงสุดสามแล้ว
โอ้ ใจร้าย
เดี๋ยวนั้นมัน เอ เอ ไม่ใช่เหรอ
จากกั้ว ยิงเอเอตายเมื่อกี้ ใจร้าย บ้าชิป
อืม ยิงมันตายไหม
ไม่เกี่ยยิงเพจล่างแต่ไม่ยอมเข้า
อ่ะ
ฟัง
ไม่ได้อัพเครื่องของฟอง
อ่ะฮะ
อัพเครื่องก็จะวิ่งไวกว่านี้ ทำไมยังวิ่งช้าไม่เข้าใจแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวกูถอยหลังแซงมึงป่ะ
อืม มึงไปล้อยางแต่มึงต้องอัพเครื่องเพื่อแซงกูเนี่ยนะ
ไม่เนี่ยเนี่ยไม่ได้อัพ
มันเป็นที่พื้นดินเปล่าเนี่ยมึงก็มึงก็ไปเร็วแล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ได้อัพ
เออว่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยววันที่สิบห้าเดี๋ยวกูซื้อสไตรเกอร์มาเทียบกับมึงเดี๋ยว
ที่ดินเปล่า
ไหนๆก็ละสไตรเกอร์มันก็แซงร้อยยางสามร้อยแรงมา
ว่าเราจะหลบอยู่ในป่ารอดไหมว่าแต่เฟิร์สเราจะเข้าซีเหรอ
รอด
ใครเข้าสี่แฝงต่างหาก
วิ่งเข้าป่า
เราไปเข้าป่า
วิ่งวิ่งทางเนี้ยเอาฟองวิ่งเข้าป่าไปทางนั้นอะ
เข้าป่ากัน
กูจะแฝงต่างหากรถกูไม่ให้รถเข้าออบเจกต์อยู่แล้ว
อย่างนั้นล่ะ
โอ้ก็ทางนั้นเป็นทางขึ้นพอดีอะ
ปัญหาคือมันจะเห็นเราก่อนหรือเราจะเจอมันก่อนไอ้เหี้ยหอ
ไหน
ตกแล้ว
เออ
แต่มันยังยิงได้ไอ้เหี้ยเอ้ยกดส้นตีนชิบหาย
เคเอ อ๋อกันรันเหรอไม่ต้องไม่ได้กลัวเท่าไหร่
แต่เฟิร์สเห็นแล้วอย่าเพิ่งยิงมึงอยู่จุดโล่งกันไป
ไม่เห็น เห็นละ
เข้าป่ามาก่อนเข้าป่ามาก่อน เข้าป่ามาก่อน
มีเก้าสิบเอ
Easy
เสียงมันมีคันอื่นเลย
ยิก
มีอีก
เรียบร้อย
มันจะ เอาซ้ายแล้ว ผมไม่มี clear shot นะยิงปฏิบัติช็อต
โอ้ my eyes
โดนไหม
ไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็นจรวดแป๊บนึง เดี๋ยวเวลาก่อน
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว ไม่โดนเลยเฮ้ย วิ่งอยู่อะ
แม่งเลยต้องถ้าอยู่ตรงนี้ต้องยกลงสูงใช่ไหมเนี่ย
ไม่โดน
อ๋อนั่นหน้าบ้านมัน
ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่แล้ว เฮ้ยจรวดสวนมาว่ะ
มือพัก ไปแล้วเดี๋ยวมา
<laughs>
ทุกคนเดินถอยหลัง
ใครจะไปอยู่วะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปละ
จรวดเข้ามาจรวดไม่มาจากป่าปะวะ
คือง่ายๆนะถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดียวก็เข้าเดินหน้า
ออกซ้ายไหมไปออกขวาไหม
ซ้ายเข้าป่าให้จรวดมันยิงมาไม่ได้ จรวดร้อยห้าสองได้เมื่อกี้เนี่ย
เยี่ยมเลยของใครวะ
ฮะคาตาเนมามันมีเรดาร์
ของญี่ปุ่นเหรอ
ไอ้ของ
ของนี่ดิของรัสเซีย
รัสเซีย มันมีเรดาร์
สองบ้องอะ
อ๋อคณะเหรอ
วออีรัสเซียวออีรัสเซีย
คือมันรู้ว่าเราอยู่ไหน
เออ
จรวดจอหนึ่งจอพันสองมั้ง
เออจรวดเจาะแรงมาก
ปัญหาคือมันล็อกเป้าด้วยที่หาย
มันแค่รู้ตำแหน่งแล้วแต่มันเรียนรอบมันเออเออนะ
ไม่ได้ล็อกมันใช้โปร
ผมมองอะแบบเรดาร์ตัวจับบนพื้นแล้วเป็นตัวจับอากาศอะ
อืมหืม ทำไมแม่นกว่าวะ
เดี๋ยวแอปไปยี่สิบสี่ฝั่งเรามันเที่ย
แย่ว่ะ
แค่ต้องวิ่งไปตรงนั้นให้เร็วที่สุด ถ้าทันนะนะ
เอาเฮียเกมเลิกไปแล้ว
เกมเริ่มไปแล้ว
เทียนะ ทำบั๊กให้ดูดิ ความเร็วปกติโอเวอร์คล็อก ทำได้เป็นเรื่องปกติ
คืออะไร
เยอะมาก
ยิงเร็วไปก็ไม่ดีเดี๋ยวไปเหยียบง่ายเฉย อันนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยสเต็ปเริ่มไม่ทำงานแล้ว โอ้ยเบรกไม่อยู่
อะไรเป็นคนหัวทิ่มอ่ะ
มึงล้อยาวมึงจะซิ่งอะไรขนาดนั้นนี่มันซ้าย
มัน มันลงเนิน
ซ้ายซ้ายเพื่อนยิงซ้าย ขวาเคลียร์
ตายแล้ว
ยิงขวาให้ด้วยเพราะยิงซ้ายอยู่
ซ้าย อะไรเงี้ย ตายไปละ เมื่อกี้ใครสปิดซ้าย
แรงม้าขึ้นไม่ถึง
มันเป็นซากเหรอวะ
ช่วยไหม
เป็นซากใช่ไหมมันเป็นซาก
ไอ้ตรงนั้นเหรอซาก
โอ้เรา
เช็ด
เป็นรถลายยาที่ดูลำบากดี
ฮัลโหล
มาที่ไหม
เนาะ
อองฟอง
ครับผม
มหาลัยกูอะใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้
ดีจังเลยครับ
แล้วกูไม่รู้จะใส่ชุดอะไรไปเรียน
ข้างหน้าข้างหน้ามี
ไอ้เชี่ยเอ้ยปัญหามึงนี่เยอะเนาะ
ตาลินมี
กูแล้วปวดกระบาลเลย
มีปัญหาที่กันเราเลย
คนกูเหรอเวลาให้กูใส่ชุดวิไลกูมีปัญหาที่ว่ากูต้องซักชุดวิไลทุกวัน
เพราะ ฝากกูเนี่ยนะไอ้เพื่อนด้านหลังอะ
ทุกอาทิตย์
ใจเย็นเพื่อน
เนาะนะ ไม่เห็น รถแฟงดิ
อืม มาเลยมาเลยยิงแล้วมันมาเลยมาเลยหรือลากกูกลับไปก็ได้
ไม่เจ็บ ทำไมมึงโดนนัดเดียวไม่ตายวะ
ลากหน่อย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 
อะไร อ๋อจะช่วยเพื่อนขนาดนี้ใช่ไหม โลเพจ
ลากหน่อยลากหน่อยลากหน่อย
เริ่มมีคนอยู่ข้างๆมึงอะ
นี่มี
ลากหน่อย
ให้ใครลากวะกูเห็นมันเสียสองเลยนะ
เปิดควันปกติอะไรเนี่ยเพื่อน
สองสามคันเลยนะตรงนั้นน่ะ
สุดท้าย
อืม
น่าสนใจ
อีเฟียเชอ
ทำไมไม่หาเรื่องอื่นที่มันไม่ต้องนี่นะ
มี
ตายสักทีสิเว้ยเหี้ยหัวมันจะแข็งไปไหนพอกันเสีย
เสื้อยืดคอปก
ไปปืนพังไป
แต่แบบแม่งร้อนมาก
อืม ต้องฟังยิงตรงไหนวะ ยิงโดนเอาโดนเอาโอ้โหเพียบเลยตรงนั้น
เดี๋ยวปล่อยควันหนีอีกอะ
อือหือ
ตาย
เออแคร์
เอ้ยตายสักทีดูดูมัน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 
เออว่ะแหละ
ทำไมทางกุสก้ามันเห็นกูได้วะมันมีมันมี thermal เหรอ
ก็หัวมันตัวมันสูง ตัวมันสูงแล้วมีกระบอกด้วยอย่างนั้นอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยถังเอนี่มี thermal
เหมือนว่าสองสามพันอ่ะแถวนั้น คือเลยด้วยกันอ่ะ
ดูดูมาอีกคันแล้วเนี่ย
เบิร์ดแต่มันรอยยิงกัน
แข็งด้วยนะ แข็งมากด้วย
มาแล้วน่ะหนึ่งลำ โอ้ยช้า
เหี้ยแข็งมาก เออ ตายแล้วกูโดน something hit me
โอ้ยโอ้ยอย่ายิงหัว
โอเค
พอเหรอ
ไป
สี่เนี่ยนะ โอ้โห ทีหกสิบบีนี่หว่าไอ้เหี้ยนึกว่าทีหกสี่เฉย
เฟิร์ส เมื่อกี้ไฟเลยไปนิดเดียวใช่ไหมไอ้นี่เขาเกิน
ไม่ไม่ไม่อยากนี่กระสุนเอามาน้อยเอาแซมบอทมาด้วย
กูไม่ค่อยอยากพกแต่บอลมาเปลืองตังค์ แต่แล้วก็ไม่ได้ใช้ สำคัญเลยแม่งไม่ได้ใช้
ใช้บ่อย
ไม่ใช่ถ้าคนธรรมดาฆ่าคนยังรู้สึกดีกว่าอีก
มันยิงรถถังไม่เข้า
ถ้ากรณีเป็นแค่รถรัสเซียด้วยกัน
ขวา เพื่อนเหรอ ไม่อะสองร้อยที่สองร้อย สองร้อยต่ำมากสองร้อยต่ำมากพอ กูล็อกเป้าไม่ได้วะเอาออฟเลง
โรแลนโรแลนยิงไปแล้ว ไม่ใช่โรแลนว่ะรถบรรทุกถ่าน รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
เออแนะนำว่าพยายามอยู่หลังหินแถวนี้ไว้เดี๋ยวมันจะมีนั่งใหญ่กว่าแล้วไปละ
บารากัสเหรอเขาอ่านว่าอะไรวะ
ยิว
กะไม่ได้เชียวมันจะมีพวกโผล่มาตรงนี้
ยิงไม่มีต้องให้มันขึ้นมา
ทำไมรัสเซียมันแข็งแข็งวะ
เฮ้ยมันไม่เฮาเบรกของพวกเราหรอก
เออ พูดไม่ได้ไอ้ยี่ห้อเบรกฟิฟตี้แคลก็ฮอเบรกแล้วมั้ง
คือแบบ เออเก็บกระโดดเขาเบรกเพราะว่ามือเราคิดว่าเอ็มศูนย์สี่เจ็ดที่ต้นทำไปยืนแต่เราเขาเบรกอ่ะ
หายน้ำตาจะไหล
คิดว่าต้นถังมีเดียมแทงแล้วเขาเบรกอ่ะ
เออเหี้ย
ไม่มีเดียมอ่ะมีพี่แทงด้วย
แต่แต่กลับกันนะเว้ยทางเรายิงเอฝั่งมันมันไม่ฮอเบรกนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแข็งจัดจัด
มีเก้าสิบ มีไออาร์ซีเอ็ม
เออ
อ่าไป
ตายแล้ว
สูสีหรือว่าเสียเปรียบวะผมจะได้เปรียบนะเพราะรถถังฝั่งนู้นหายเยอะกว่า
พอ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 กัน
เราหายสองเองฝั่งนู้นหายตั้งเยอะ
ของเรา ของเราต้องกดให้ได้อย่างเดียว
แต่เกมเรามันต้องยื้อว่ะอีกอย่างรถรถฝั่งเราก็อาจจะเหลือแค่เอก็แล้วมั้ง ตอนนู้นมาสแปมได้เรื่อยๆอ่ะ
อาร์คิซีบีเอด้วยกัน
แม่งรัสเซียชอบโรงงานมาตั้งไอ้เหี้ยรถถังก็เยอะ
ไม่ต่างอะไรกับฝั่งอเมริกาด้วยหรอกเมื่อมันเสียอยู่ด้วยกันก็เป็นสภาพด้วยแหละ
ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยกันด้วยตอนนี้
ก็ปั๊ม ดูดิแค่ตรงเนี้ย
ฝั่งเราเหรอไอ้เหี้ยหมดหมด สองเค ก็ไม่รู้จะเหี้ยอะไรมาเล่นแล้ว
อย่างคุณค่าเอบาเป็นหนึ่งในสองหนึ่งคันมันก็จะโผล่ไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เหี้ยหมดเอบาร์
เอบามีทั้งหมดสี่คันอ่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้นี่
ดูละ
รถอะไรวะ
เดี๋ยวแค่
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวแข็งอีก
ยิงข้างเข้าใช้สปอร์ตยิง
ก่อนไง ดูทันไง
มันไม่ได้มีตัวเดียวสิวะ
ไม่
สองตัว
ตัวเดียวจำรู้ก่อน
ไม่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 ทีทีหกสี่ทีที่อะไรอยู่ตรงนี้คันหนึ่ง
แล้วก็ ไอ้ตรงนั้นอ่ะเพื่อถ้าเพื่อเราจะตายเยอะหายเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันไม่หลับแล้วที่มันเติมตอนก็ไปกินทีนะ พวกมันจะตายกันรัวๆขนาดนี้ไม่ได้เลย เอหนึ่งครับไม่ใช่เออหนึ่งครับ
ดูเรดาร์ก่อน
เจอตรงไหนบอกด้วยไม่กล้าเปิดว่ะ
อด้านขวา
เจอตัวแล้ว อยู่ตรงไหนเอ่ย พวก